สวัสดีค่ะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่อง การเขียนแผนภูมิแท่ง การเขียนแผนภูมิแท่งนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปของแผนภูมิ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบข้อมูลที่มีอยู่ได้ง่ายขึ้นค่ะ องค์ประกอบของแผนภูมินะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อของแผนภูมิ เส้นแนวนอนแสดงข้อมูล เส้นแนวตั้งแสดงจำนวนของข้อมูล และมีหัวลูกศรที่ปลายเส้น เพื่อแสดงจำนวนของข้อมูล รูปสี่เหลี่ยม ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมทุกแท่งจะต้องมีความกว้างเท่ากัน และระยะห่างเท่ากันค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเขียนแผนภูมิแท่งได้ เราจะต้องมีข้อมูลก่อน ซึ่งจากตัวอย่างเป็นข้อมูลแสดงจำนวนสัตว์ของสวนสัตว์แห่งหนึ่ง มีเสือเจ็ดตัว กวางเก้าตัว ยีราฟห้าตัว ม้าหกตัว และลิงสิบสองตัวค่ะ เรามาเริ่มเขียนแผนภูมิแท่งกันเลยนะคะ แผนภูมิแท่งนี้แสดงจำนวนสัตว์ของสวนสัตว์แห่งหนึ่ง ขั้นแรก ให้นักเรียนลากส่วนของเส้นตรงในแนวนอน เพื่อแสดงชนิดของสัตว์ ได้แก่ เสือ กวาง ยีราฟ ม้า และลิงค่ะ ขั้นที่สอง ให้นักเรียนลากส่วนของเส้นตรงในแนวตั้ง และมีหัวลูกศร เพื่อแสดงจำนวนสัตว์ มีหน่วยเป็นตัวค่ะ ขั้นที่สาม กำหนดความถี่ของข้อมูล ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนของข้อมูลที่เรามีอยู่ โดยเริ่มจากศูนย์ และเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน ดังนี้ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมเพื่อแสดงจำนวนของข้อมูล โดยรูปสี่เหลี่ยมนี้จะต้องมีความกว้างและระยะห่างเท่ากัน จากข้อมูลในตัวอย่าง มีเสือเจ็ดตัว กวางเก้าตัว ยีราฟห้าตัว ม้าหกตัว และลิงสิบสองตัวค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมกลับไปลองเขียนแผนภูมิแท่งกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ